อะแก้ว เคลียร์ดิมันขู่ Daryl
ไปนี่ไปทางนี้ไปทางนี้นี่ก็ไปนู่นลูกทางออกอยู่นู้นไปไหน
เอาตรงๆบนนี้ไม่เห็นมีบ้านใครมานอกจากบ้านเรา
ใช่
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวัง
อุ้ย
เฮ้ย
ไม่แล้วเราจะได้เจอตัว
เซ็งเลย นกชาปีไหนแล้วจะรู้ไหมล่ะ ถามคนอื่น
โอ้ยไก่ฟ้าพญาลออันนี้คือ
ไหน ของใครนะ
โอ้ยอยาอยาเดี๋ยวมันต้องคิดยาว
ของเดี๋ยวนะ
ก็พญาลอไงพญาลอก็เรื่อง
ไก่ฟ้าพญาลอ
ตอนนี้
พระเพื่อนพระแพงไง
นกชาปีไหนที่
ใช่ใช่พระเพื่อนพระแพง
ที่อกเป็นแพรๆอะนกชาปีไหนกัน
อ๋อ
นกชาปีไหนนะคะ
เขาไว้ผมเหมือนทรงไอ้นี่เลยนะ
เขาเหมือนมีแผงอกอะ
ใช่ใช่ ดีๆนะ ระวังนะแถกลงไปนะทุกคน
ตอนลงน่าจะเร็วกว่าตอนขึ้น
อืม
ตอนนี้ป้าเปียกไปครึ่งตัวแล้วจ้ะ
เช็คลงเช็คแล้วหนูไปหมดแล้วนะตอนนี้
อืม ขนาดอโซใส่ชุดแบบเที่ยวสวนสัตว์นะ ส่วนกูกับลูกกับสามีใส่ชุดมางานแต่ง
ผมเอา
จิกกรรมมาลูก
คืออะไร
จิกกรรมอ๋อเขาลงขั้นหนึ่งเขาก็จิกกรรมโอ้โห
อ๋อระวังนะคะนกอยู่ข้างบนเป็นขี้นกมันจะ
พี่นกนะคะทุกคน
อืม อย่ามาล่วงใส่อันนี้ฉันนะ อุ้มละ
พี่ดอมดูท่าจะอีกชั่วโมงหนึ่งกว่าจะเสร็จก็เลยพี่ริวบ๊ายบาย
แก้ว เอาแก้ว feel คนแก่สุด เอาแก้ว feel คนแก่สุด
บ๊ายบาย
ทุกคน
พันหนึ่ง
นั่นนกพิราบเหรอ
นกอันนี้นกอะไรสีขาวๆอ่ะ
เดลิวอย่าอาอุ้มไปตัวสีน้ำเงินกลับไปให้ปู่เตะให้เอาป่ะ นกพิราบเหรอ
นี่ไงหุยดูตัวนี้ดิ ดูผมมันสวยมากเลยอะ ป้านาตัดผมทรงนี้ไหม ทำสีปลายๆด้วยอะแก้ว
เหมือนหมอพรทิพย์เลย หมอพรทิพย์
ขาว
เดี๋ยวแต่คุณหมอพรทิพย์
เนี่ย
แค่ก็คิดได้เนาะ
ทุกคนจะงงว่าหมอพรทิพย์คืออะไร เดี๋ยวก็จะแหกให้ดูนะคะ หมอพรทิพย์
ไม่มันจะต้องไอ้นี่ไงเกาหลีไหมพวกเกาหลีมันชอบทำไม่ใช่หรอน้องๆผู้ชายอ่ะ
ยุคดงบังอะ
ดงบังโอเคโอเค
ยุคดงบังจริงๆ
ไม่น่าจะพูด บี ที เอส ที่